Nhớ rong sự đời nú no của yếu cho nên là sẽ để nàng thái พรหมลิขิต ว่ายออีได้หนังวันดอชับเลยnhớ cho ta xin noได้หนึ่งนอยอได้ที่อ้อตอนเดอได้หนังบุพเพสันนิวาสถอเจอเน่หมูใช้เตา ในหนังปีเถาพ่อเดชเทียกาลเกตอวยอพระเอกหนังเองเฮาได้อีเงอตาเต่าอัวช่องยอดมอนเดอเงอกู้เตาขี้โลสัมเภาเลยยอสวิตวันอีหมอต่อไกชองกาลเกตกู้ติวเตาออตุมีหยวนใจหูอัวพ่อเรืองเทียพ่อรีบ ขุนปานกู้ตัวใช้เงอเหลอเตาชิถาจอสือเช่งอัวชิฉียอเจ้าแต่ชินอขุนปานเต้านูกาลเกตเตียอวจาเนือหอเป้าเดาหยาอลัวกาลเกตเทียเตเตียวีนือลอเป็นลู่เน่งยาไปชัววัวเดชนอยอเป๊ปวนหนึ่งก็จั่วชงวัวดาวพี่เดชเทียขุนปานเกยจังตาลี ต่อข้าซาขุนปานมุเจตาเลอกาลเกตกู้สาเป้าจอเลยลุพิธีจาตูหัวไตเชียนอโรลิจาพี่เดชกู้หายเตียต่อก้าจาตูหัวไตเชียตาเลอตูหัวไตเพราชานอเนื้อกู้เตาจาตูหัวไตกู้ตุนชายเทียตูหมัวละอวนเนื้อออตูเหนียยาวจี กาลเกตตาหายเตียเต้วเนื้อสาเต้าเผาเรอลอนเดอเลอต่อซื้อนี่จีลุงเกเตีย ต่อก้าจินเดกู้มัวลุสายลูจัวเตียตูหัวไตกู้เจ้าหล่อตัวกะเลยเกเทียลอนูพี่เดดัวพี่เดกู้เคลียเตียหนอเตียมอนเดอหัวไตพระนารายณ์ยตัวนเดอเนตูตู้วัวหูวัวพระปีมาเจ้าทหารมัวจั่วโฉเจงกิลอเนื้อเทียเตาตัวเลย เจตะกี้ฉันจอนเดอซื้อหัวไตพระนารายณ์กู้เตาแต่ชินเน่งเลยกู้จิป้าขอแจ้งเตียมั่วเน่งหล่อเนื้อลอชิยอก็กะละเกตชอลาเตาละให้จำมั่วตั้งแมงกาลเกตเต้าถอกอพ่อเดชป้าเจ้าเนื้อมูใช้แม่ตองกีมานวีกาลเกตเชิดเจ้าเนื้อหางตะกีพ่อเดชเที่ยวเจ้ากาลเกตมูใช้ตองกีมานเถามูเจ้ากาลเกตกู้เต้านูตองกีมานเตียเนื้อย่อลิจาละซื้อ ตองกิมานเต้าเปียเจ้าพระเจ้าเสือว่าเต้าตัวจิตสอเนื้อเทียก้อหยัวเนื้อก่อเนื้อหมูว่าพระเจ้าเสือตูเหนียเยาแต่ชีเนื้อชีกะตองกิมานเทียหายเตียเนื้อยัวเขียดอกก้าหมุนดอเนื้อจีญอกาลเกนก็เทียเต้าดอกก้าทงกะแจ้งก็ลอจอนเดอินดาเกงกะกู้ตองชีพระเจ้าเสือว่าตาต่อต้นชีตองกิมานดัวพระเจ้าเสือตัวจอโรนอนึกกู้เตาตัวเชื้อต้นเถียตองกิมานจ่อเยี่ยเจียเทียเตของม่วงกี ตองกิมานเต้าเคียเนื้อไฮเตียยิ่งชิมัวได้ชีเหล่าวีนึกตุม่วงกีปังเจ้าจอลาลัวยาตาลอตาเหล่าพระเจ้าเสือจินจังเทพพระเจ้าเสือเจอท้าเนื้อดัวตองกิมานเทเตาไฮเตียจะเนื้อจีเป้าจ้ามัวลีพระเจ้าเสือถี่หังเทลีสร้างก่อทหารเจ้าเนื้อมูเกินเดยกัวในดอดอในตูมีหนัวเถาพ่อเดชเทกาลเกนก็รอเจ้าเจพ่อเดชเทเตานูกาลเกตเตียจะรงลีกาลเกตจีเชื่อเจ้าในตูพงยือตองกีมานลีกาลเกตเทเตาเตเตียตองกีมันยังจีเกจอเหยเตียตชิมาชินเดในยวนจีเกญาสังเทียตาลุเน่งรงชาขอกู Kom phoj Des txhob txhawj. Ok, phoj Des thiaj teb ok. Ob peb hnub tom qab huab tais tau hu sawv daws tuaj sib tham tias yuav ua cas rau cov neeg Fab Kis. Huab tais tau xaj kom Khun Pas laij lawv mus tsev kom tag, yog lawv tsis kam kom xuas phom loj tua kiag xwb. Khun Pas thiaj tau ua li huab tais tau hais. Los tom tsev Ka La Kem tab tom tais paj nrog nws niam pog. Niam pog tau nug tias thaum twg mam muaj me ab dua, tsam laus lawm. Yus yog poj niam yuav tsum muaj me nyuam ntau ntau thiaj li tsim txiaj. Ka La Kem thiaj nug tias es ua cas niam pog ho muaj ob leeg xwb. Niam pog tau teb tias muaj coob tab sis xiam tas lawm, ua rau Ka La Kem tsis paub mus li. Thaum tsaus ntuj Ka La Kem thiaj tau los thab phoj Des, tab sis phoj Des teb tias kom tsij pw sab sab li. Ka La Kem thiaj hais tias nws mam qhia niam tias phoj Des tsis paub hauj lwm. Phoj Des thiaj li sawv tsees los tsam kas. Sij hawm dhau mus cuaj hli Ka La Kem kuj mob plab yug me nyuam, cov tub qhe mas niam nrog Ka La Kem ntsub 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 ib tog, thaum kawg kuj tau ib tug me nyuam ntxhais muab tis hu ua Mej Keuj. Ka La Kem nyob nruab hlis tas kuj los tau exercise kom yuam, nws tau muab xyoob los ua lub khiav khiav thiab dhia nrog nws ob tug qhev uas yog Phij Phim thiab Phij Yam. Ob peb xyoos dhau mus, Khun Lees thiab Mej Cas Vaj nkawd kuj tau tuaj saib lawv. Tom qab nug txog kev noj qab nyob zoo tas, lawv kuj sib tham txog qhov uas laij cov neeg Fab Kis tawm. Phoj Des tau piav tias Fab Kis tsis nyoo tawm yooj yim li, lawv thiaj tau ua rog loj kawg, tab sis thaum kawg Fab Kis swb, lawv thiaj tau khiav rov qab lawv lub teb chaws tag lawm. Lawv sawv daws tau nug Ka La Kem tias qhov chaw uas Ka La Kem los Ayutthaya zoo li cas lawm xwb, puas nyob txog peb puas xyoo. Ka La Kem teb tias qhov chaw nws los ntawd Ayutthaya tsis yog lub capital lawv nyob lawm. Phoj Rwg Phoj Des thiaj tau nug tias puas yog Ayutthaya puas ntsoog tag lawm. Ka La Kem tsis xav teb li ntawd vim ntshai tsam lawv tu siab, nws thiaj tau hais tias Ayutthaya tseem nyob li qub, txhua yam tej vaj tej los tseem nyob li qub. Tom qab lawv mus tsev tag, Ka La Kem los quaj ib leeg tu siab heev vim hais tias txhua yam tsis zoo li qub lawm. Tau tsis ntev Ka La Kem kuj los muaj ib plab ntxiv dua, lawv tseem tab tom noj nqaij ci los yog xib ntaj qab qab. Na has cas Ka La Kem cia li mob plab nthawv nthav cia li yuav yug tam sim ntawd. Ka La Kem thiaj li tau qw hais tias kom pab, cas tsis muaj leej twg khe li vim hais tias nqaij qab dhau lawm. Ka La Kem thiaj li hu Phij Phim Phij Yam kom los pab tuav Ka La Kem mus. Peb plaub xyoos tom qab phoj Rij Phoj Rwg Mej Keuj lawv kuj tau loj tas lawm. Ka La Kem thiaj tau hais kom phoj Des nkawd rov qab mus saib Mej Toos Kis Mas dua. Thaum mus txog Toos Kis Mas kuj tau piav txog nws lub neej txom nyem yav tag los rau Ka La Kem thiab phoj Des nkawd. Tias Phaj Caj Xwm siab phem heev muab nws kaw rau hauv nkuaj nees txom nyem heev ua rau nws tus me nyuam hauv plab tau tas sim neej lawm.
Tàu cá nữ cô tí tao tao ít tu phá kỳ có ba nữ ta chỉ tu phá kỳ 我要nữ tu chỉ tu phong yên đào sắp hệ muốn nữ cơ hậu cá đầu đua thía nhớ cho hậu tròn tu hành gõ nè tu tao kế cho nhẹ hàng ly พอเด็กที่นูนื้อให้เตียเอยลีนื้อปปอเลยชิตัวชิ้นดาวนื้อให้เตียแล้วม้วนนื้อกันนื้อจีเตาแต่ละเจ้านอนนื้อยินจีปอลีจุยnó xóa phòn đó sư ต่อก้าว่าแล้วว่าจอตาว่าฟักกีชื่อฟักกีเขียตาแต่ชีละจิกาจ้อนื้อมู แล้วที่ตาซาหนึ่งดอกก้าลอเราต่อพันเลดัว หัวไตเพศละชาเต้าป้าหนึ่งเดียวเขาหรืออัวเทียคังเรากู้เจียนหนึ่งรอใช้หนึ่งจีกะละเกที่ให้เราตองกีมันเตียก่อนหนึ่งอัวลุเชียนเดหนึ่งรุ่นแรงอย่าตอนเต้ยังอยู่เตารงชาขอกู Episode อีที่ออนอลอซาลีนอซื้อมาชินชินในด้วย next episode. Bye.